รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Auto Jam Holiday
สนับสนุนรายการโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight นิตยสาร C-Max ค่ะ Mazda Amateur
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Auto Jam Holiday ทาง Modern Night TV นะคะ รายการที่จะทำให้วันหยุดของคุณไม่ใช่วันหยุดที่เป็นวันหยุดธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปค่ะ อยู่กับโอจิรภาศรีตาบุตรแบบนี้นะคะ และแน่นอนว่าวันนี้ก็ตรงกับวันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญของพวกเราชาวพุทธทั่วโลกนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าหลาย ๆ คนนั้นก็คงจะได้มีโอกาสไปทำบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็ร่วมกิจกรรมบุญในหลากหลายรูปแบบกันมาแล้ว แต่ว่าในช่วงบ่ายนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีกันต่อเลยดีกว่านะคะ ซึ่งที่นี่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายที่น่าสนใจค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปท่องเที่ยวที่เมืองจันทร์กันเนี่ยนะคะ ไปพบกับไฮไลท์ของรายการในวันนี้กันก่อนดีกว่า ว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง พร้อมแล้วไปชมกันค่ะ อัปเดตความเคลื่อนไหววงการยานยนต์ ระเบิดความมันไปแล้วกับ Off-Road Trophy 2014 ที่จังหวัดจันทบุรี นัดเปิดฤดูกาล เที่ยวจันทบุรีแบบฟินเวอร์ บริษัท AP Honda ผู้จัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda ในประเทศไทย รุกตลาดด้วยแบรนด์แคมเปญใหม่ มาสนุกเปลี่ยนโลกกันกับ Power of Fun Project อย่างเต็มรูปแบบนะคะ ภายใต้แนวคิดของการส่งต่อความสนุกอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันเปลี่ยนโลกทั้งใบ ให้เป็นโลกที่ปลอดภัย และก็ไร้มลพิษ ผ่านเทคโนโลยีของรถจักรยานยนต์ Honda เดินหน้าสร้างการรับรู้ในกลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นยุคใหม่ทันที ด้วยภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่นำทัพโดย brand ambassador คนใหม่ล่าสุด อย่างยงทรงยศ สุขมากอนานต์ผู้กำกับชื่อดัง และมาร์ชจุฑาวุฒิภัทรกำพล ดาวรุ่งพุ่งแรงจากซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่น ที่ได้มาร่วมผนึกกำลังกับนาเน็ก เกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา พิธีกรฝีปากกล้าผู้มีบุคลิกไม่เหมือนใคร แล้วก็ศิลปินวง 25 Hours วงดนตรีสุดแนวขวัญใจวัยรุ่นด้วยค่ะ
Start your engine. เจ้าความเร็วมาละเล่าใจเครื่อง
บริษัทโตโยต้าพร้อมด้วยการกีฬาแห่งประเทศไทยและราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยได้จัดงานแถลงข่าวเตรียมจัดการแข่งขัน Toyota Motorsport 2014 ค่ะในการจัดการแข่งขันในปีนี้นะคะแน่นอนว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงรุ่นรถที่ใช้ในการแข่งในรุ่นของ Class B จาก Yaris มาเป็น Corolla Altis ใหม่เครื่องยนต์ 1,600 ซีซี จากนั้นภายในงานนะคะยังได้มีการเปิดตัว Corolla Altis S Sport พร้อมกับทีมนักแข่งชาวไทยที่จะเดินทางเข้าไปร่วมการแข่งขันในรายการ 24 ชั่วโมงหรือว่า 24 Hours ที่สนามนูเบิร์กริงในประเทศเยอรมนีสำหรับการแข่งขันในรายการใหญ่นี้นะคะอย่าง Toyota Motorsport 2014 ของไทยในปีนี้เช่นเคยค่ะจะมีการจัดการแข่งขันทั้งหมดถึง 5 สนามทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยโดยเริ่มต้นสนามแรกเนี่ยไประเบิดความมันเปิดฤดูกาลกันก่อนที่จังหวัดภูเก็ตในวันที่ 12 และ 13 กรกฎาคมนี้ค่ะ
สนามพร้อมจะแผลงอิทธิฤทธิ์รอบ qualify เอาแค่บอบอรอบจริงนอกรอบแล้วค่อยหัวละฮ่าฮ่า see you แถวแถวเส้นชัยกองเชียร์ที่มาเชียร์คุณก็เต้นกันไปเจ้าความเร็วมาละเล่าใจ เครื่องแรงสาวแรงถนนลอยเป็นไฟ มีแต่กลิ่นไอยางรถยนต์ burn เลียงหน้าเข้ามาพิสูจน์ถ้าพร้อมทุกคนเชิญ
Indian Victory ทุ่มงบกว่า 100 ล้านบาทนะคะ สานต่อตำนานแล้วก็ความคลาสสิกกว่า 1 ศตวรรษอันยิ่งใหญ่ของ Indian Motorcycle สุดยอดรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ระดับ high-end ของโลก มั่นใจนะคะว่าตลาดรถบิ๊กไบค์ของเมืองไทยนั้นไปได้สวยแล้วก็รุ่งแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทางบริษัทเองก็มีความพร้อมในการทำการตลาดนะคะ ในส่วนของ Indian Motorcycle ก็ถือว่าเป็นรถบิ๊กไบค์ที่มีความเก่าแก่ระดับตำนานค่ะ แล้วก็เป็นที่รู้จักรวมไปถึงนิยมกันอย่างแพร่หลายในกลุ่มผู้ที่หลงใหล2ล้อทั่วโลก นับตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปีคริสต์ศักราช 1901 แล้วก็ในวันนี้นะคะ อินเดียนั้นก็ได้กลับมาสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งในเมืองไทย เพื่อที่จะตอบรับกระแสความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งถือว่าเป็นการต่อยอดความสำเร็จอีกครั้งของบริษัท หลังจากบุกเบิกตลาดด้วยการแนะนำ Victory Motorcycles Big Bike สัญชาติอเมริกันเมื่อปีที่ผ่านมาด้วย
ครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นงาน Grand Opening ของโชว์รูม Indian และ Victory นะครับ ก็ในตัวแบรนด์ทั้งสองแบรนด์เนี้เป็นแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์จากประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะเราได้มีการนำรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์เรียกว่าเป็นตำนานอีกแบรนด์หนึ่งของโลกนะครับ ซึ่งแบรนด์ Indian Motorcycle เนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 1901 นะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้นำเข้ามา ในประเทศไทยนะครับ มาให้คนเรียกว่านักขับขี่ชาวไทยเนี่ยได้มาสัมผัสกันนะครับ ซึ่งเป้าหมายในการจัดงานในวันนี้เนี่ยก็เป็นการแนะนำให้รู้จักกับโชว์รูมนะครับที่ตั้งอยู่ที่ซอยพัฒนาการ 76 นะฮะแล้วก็สถานที่นี้ก็มีทั้งส่วนของการแสดงรถมอเตอร์ไซค์ขายพวกอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย แล้วก็มีคาเฟ่นะครับ นอกจากนั้นก็มีศูนย์ service ศูนย์บริการคอยรองรับนะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญให้ทุกท่านเนี่ยถ้าเกิดชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์อยากจะเข้ามาสังสรรค์พูดคุยกันก็สามารถแวะมาที่โชว์รูมนี้ได้นะครับ เปิดตั้งแต่ทุกวัน 7 วัน 7วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับ ยังไงก็เรียนเชิญนะครับ
และนี่ก็คือข่าวสารในแวดวงการยานยนต์ที่โอดนำเอามาฝากแบบพอหอมปากหอมคอนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าขออนุญาตจัดเต็มนิดนึงค่ะสำหรับบรรยากาศของการแข่งขัน ในรายการ Off-Road Trophy ชิงแชมป์ประเทศไทยถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศสนามหนึ่งถือว่าเป็นสนามนัดเปิดฤดูกาลที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ งานนี้จะดุเด็ดเผ็ดมันและสนุกสนานมากขนาดไหน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมใน Auto Jam Holiday สักครู่ค่ะ Auto Jam Holiday Auto Jam Holiday
สนับสนุนรายการโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight นิตยสาร C-Max ค่ะ Mazda Bendix
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Auto Jam Holiday ยังคงอยู่กับโอที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ คุณผู้ชมคะในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาพวกเราเองก็ได้เดินทางมาทำการแข่งขันในรายการ Off Road Trophy ชิงแชมป์ประเทศไทยที่จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้ และแน่นอนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรชมหน้าของแชมป์จะเป็นใครกันบ้าง นัดเปิดฤดูกาลมันแค่ไหนพร้อมแล้วไปชมเลยค่ะ จัดต่อเนื่องกันให้ความมันมายาวนานกว่า 14 ปีแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับการแข่งขันรถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อชิงแชมป์ประเทศไทย รายการ Off-Road Trophy เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ โดยทางบริษัท Target Media and Television จำกัด บริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สมาพันธ์ออฟโรดแห่งประเทศไทย และราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ก็ยังคงได้ร่วมมือกันผนึกกำลังสำคัญอย่างมากเลยนะคะ ในการสร้างสรรค์ความมันคลุกฝุ่นกันเหมือนเดิมค่ะ นัดเปิดฤดูกาลเราก็เปิดฤดูกาลกันไปเรียบร้อยแล้วในสนามแรกที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี งานนี้นะคะก็มีนักแข่งมากมายที่ให้ความสนใจกับการแข่งขันรายการยิ่งใหญ่ประจำปี เริ่มต้นด้วยรุ่นปีกนก รุ่นคานแข็ง รุ่น Open B และสุดยอดมืออาชีพอย่างรุ่น Open A บรรยากาศความมันและความตื่นเต้นเร้าใจแบบคลุกฝุ่นจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะประเดิมสนามแรกกันไปแล้วนะคะ จะมีใครกันบ้างเนี่ย ไปดูโฉมหน้าของพวกเขาเลย โอ้โห เรียกได้ว่าสนุกสนานแล้วก็ดุเด็ดเผ็ดมันมากๆค่ะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะคะ ในรูปแบบของการแข่งขันทางวิบาก ที่นักขับแล้วก็นักแข่งแต่ละคนเนี่ยไม่ต้องห่วงสวยไม่ต้องห่วงหล่อกันเลยทีเดียว ห่วงเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะทำอย่างไรที่จะรักษาตำแหน่งแชมป์เอาไว้ได้ แล้วก็ทำเวลาให้ดีที่สุดในแต่ละสนามนั่นเองค่ะ ใครที่พลาดชมการแข่งขันแบบเต็มๆที่จันทบุรีไม่ต้องเสียใจนะคะ สนามหน้า 10 และ 11 กรกฎาคมนี้เจอกันแน่นอนที่จังหวัดสระแก้ว เราก็จะมีการถ่ายทอดสดในวันที่ 11 กรกฎาคมนี้ทาง Modern Night TV บ่ายโมงเป็นต้นไปด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยขอพักเบรกก่อนแป๊บหนึ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวช่วงหน้าโอจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปท่องเที่ยวให้ทั่วเมืองจันทบุรีกันเลยทีเดียว มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าใน Auto Jam Holiday สักครู่ค่ะ Auto Jam Holiday Auto Jam Holiday
สนับสนุนรายการโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight นิตยสาร C-Max ค่ะ Mazda Hyundai
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Auto Jam Holiday ทาง Modern Night TV กันต่อนะคะ ตามสัญญาค่ะคุณผู้ชมเมื่อโอเนี่ยนะคะ ได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมาสัมผัส บรรยากาศสวยๆที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ แน่นอนอีกหนึ่งสิ่งที่พวกเรานั้นจะต้องมาสัมผัสถึงบรรยากาศที่สบายๆในช่วงวันหยุดแบบนี้ก็คือเรื่องราวของการสัมผัสแล้วก็ดึงดูดเอาบรรยากาศของทะเลเนี่ยกลับไปที่กรุงเทพด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปสัมผัสพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่าทะเลที่เนี่ยจะสวยมากขนาดไหนอย่างที่เขาบอกไว้หรือเปล่าตามโอมาเลยค่ะ เมื่อเอ่ยถึงจังหวัดจันทบุรีหรือว่าเมืองจันทร์นะคะ ทุกคนก็คงรู้จักกันดี เพราะนอกจากที่นี่จะเป็นเมืองแห่งผลไม้แล้วก็แหล่งค้าพลอยคุณภาพดี แห่งภาคตะวันออกของประเทศไทยแล้วนะคะ ก็ยังคงมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่อีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภูเขา ป่าไม้ น้ำตก ชายทะเล โบราณสถาน และก็โบราณวัตถุต่างๆ ความอุดมสมบูรณ์ในด้านทรัพยากรก็ไม่ยิ่งหย่อนเป็นรองใครค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ มีเนื้อที่อยู่ที่ประมาณ 6,338 ตารางกิโลเมตร หรือ 3,961,250 ไร่ เป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 34 ของประเทศค่ะ และเส้นทางที่โอนะคะได้มีโอกาสนำคุณผู้ชมมาในวันนี้ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นอยู่นี่ไงล่ะคะว่าเป็นเส้นทางที่มีความสวยงาม เรียบติดชายทะเล แนบไปตามแนวภูเขา เส้นทางนี้นะคะก็มีชื่อว่าถนนเฉลิมบุรพาชลทิศซึ่งก็ถือว่าเป็นถนนเลียบทะเลเมืองจันทบุรี ที่มีจุดชมวิวก็คือที่บริเวณเนินนางพญา มีรั้วสลิงทำไว้ให้กับบรรดานักท่องเที่ยว คู่รักได้นำเอากุญแจมาคล้อง เป็นเหมือนเมืองนอกเลยนะคะ แต่ว่าที่เมืองจันทบุรีของเราเนี่ยก็มีเหมือนกันค่ะ ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องไปถึงเกาหลีนะ แต่ว่ามาที่เมืองจันทร์ก็ได้คล้องกุญแจ ถนนที่ได้รับการยกย่องว่าสวยแล้วก็โรแมนติกที่สุดของภาคตะวันออกเนี่ย เส้นนี้ค่ะโอยืนยันแล้วก็รับประกันเลยนั่นก็คือเส้นทางเลียบทะเลเมืองจันทบุรี ที่มีการเชื่อมต่อกันกับจังหวัดระยองและจังหวัดตราด ความยาวก็นับกว่า 100 กิโลเมตรค่ะ เมื่อพวกเราเดินทางมาถึงที่เมืองจันทบุรีกันแล้วนี่นะคะ ทุกคนเนี่ยก็จะต้องไม่พลาดที่จะแวะเวียนมานมัสการสักการะอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว รวมไปถึงคนที่เรารัก อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนี้ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองบริเวณสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินสร้างขึ้นเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนชาวไทย ได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเลือกเมืองจันทบุรีเป็นฐานที่มั่นในการรวบรวมไพร่พลไปกอบกู้อิสรภาพ องค์พระบรมราชานุสาวรีย์เป็นรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงม้าตั้งตระหง่านอยู่กลางทหารคู่พระราชฤทัยทั้งสี่คือพระเชียงเงิน หลวงพิชัยอาสา หลวงพรหมเสนา และหลวงราชเสน่หา ประดิษฐานอยู่บนเกาะกลางบึงบริเวณโดยรอบนะคะ ซึ่งก็ได้มีการตกแต่งสภาพภูมิทัศน์เพื่อที่จะให้มีความร่มรื่นและให้มีความสวยงามทุกช่วงเช้าเย็นก็จะมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากนิยมมาออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ค่ะ และต่อมาเราก็ต้องหาโอกาสดีๆแบบนี้ แวะเวียนมากราบนมัสการขอพรที่บริเวณศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตั้งอยู่บริเวณริมถนนท่าหลวง บริเวณหน้าค่ายตากสินถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งอย่างมากของเมืองจันทร์กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็ได้บ่งบอกถึงความผูกพันของคนเมืองจันทร์ที่มีต่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นศาลทรงเก้าเหลี่ยมสร้างด้วยหินอ่อน ซึ่งมีความสวยงามอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ พื้นเป็นหินแกรนิต หลังคาเป็นรูปพระมาลายอดแหลมหรือว่าหมวกยอดสูงจากพื้นยอดอยู่ที่ 16.9 เมตร ประดับลวดลายทอง ยอดบนเป็นฉัตรทองคำ 9 ชั้น บันไดทางขึ้นมี 3 ด้าน ภายในมีพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หล่อด้วยทองเหลืองรมดำ ประทับนั่งทรงเมือง ผนังภายในเขียนลายพุ่มข้าวบินไว้อย่างสวยงามด้วย ซึ่งในแต่ละวันนะคะก็จะมีพี่น้องประชาชนแวะเวียนมาสักการะบูชาเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่องค่ะ และในวันที่ 28 ธันวาคมของทุกๆปีนะคะ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระองค์ ก็จะจัดให้มีการทำบุญตักบาตรถวายเป็นเครื่องราชสักการะ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่พระองค์ทรงกอบกู้เอกราชให้แก่แผ่นดิน และพวกเราชาวไทยทุกคนค่ะ
เป็นยังไงกัน
บ้างคะคุณผู้ชม และนี่ก็คือเนื้อหารายการทั้งหมดในวันนี้นะคะ ของรายการ Auto Jam Holiday ค่ะ เรียกได้ว่าก็เป็นบรรยากาศแบบสบายๆ สมแล้วที่เป็นวันหยุดนะคะ แต่ว่าในความสบายนั้นก็มีความพิเศษแฝงอยู่ในรายการ แล้วก็รวมไปถึงมีเนื้อหาสาระที่ทีมงานของเรานั้น พยายามนำเอามาสอดแทรกตลอดทั้งรายการด้วยนะคะ น่าเสียดายจังเลยค่ะ วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ โอ้ก็มีความสุขมากๆเลยหนึ่งวันในวันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็คงจะมีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยโอและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศในรูปแบบไหนกันอีกในช่วงของวันหยุดที่จะไม่ใช่วันหยุดธรรมดาธรรมดาของคุณอีกต่อไป ต้องติดตามชมได้ในรายการ Auto Jam Holiday นะคะ ส่วนวันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วโอและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ